สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ADEMOLA LOOKMAN นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต9 Work Rate High Medium ถนัดเท้าขวา skill move 5 ดาว แล้วก็ Weak Foot 5 ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด 2 option นะ option แรกจะเป็น Hawk และก็ option ที่2เนี่ยจะเป็น Hunter แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Hawk ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ต้อง boost Physical แล้วก็ในส่วนของ Playstyle Plus เนี่ยก็จะมี Power Shot Technical แล้วก็ First Touch Plus นะ ส่วน Playstyle ปกติก็จะมี Chip Shot Dead Ball Incisive Pass Rapid และก็ Flair ครับแต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 24 แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ 15 Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวขอ test ลูกเปิดลุกมั่นก่อนแล้วกันนะ โอ้แต่ว่ามันจะไม่มีตัวรับอะดิ เดี๋ยวลองดู โอเค สวยได้เฉย โอ้โห มุมนี้คือแบบนานๆทีจะเข้านะ เออ สวย ตัดมา โอ้กิมาโดนิดเดียว ได้เล่นต่อสวย ลุกแมนซิ่งเลย เดี๋ยวเคลียร์ทีบลันเตียได้ปะยัดลงล่าง เออ perfect มาก ซิ่ง ฉีกดิ เอ้ย ฉีกดี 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 ยิง โอ้โห แต่ทำไมยังดูไม่ค่อยคมเท่าคอเรอาวะ เอิม ลุกแมนอยู่ไหนอะ อันนี้โอโคชาอ๋อนี่ไงลุกแมน power shot โอ้โหนิดเดียว ลูกหากินแน่ โอ้โหจะให้ลุกแมนสักหน่อยนิดเดียว ได้อยู่ ลงล่างก่อน โอ้โห ไม่ทัน ขึ้นบน สวยมาก ยัด R1X ไป เอ้าได้อยู่นะ ลูกแม่นลูกแรกยังเป็นทางการหรือปะ ความคม ยังผิดหวังวะ เออสวย ลูกแม่น โอเค แก้ได้อยู่ โอโคชาไปก่อนไป เปิดได้ปะอุ้ย ได้นะเนี่ย ลูกแม่น ลูกแม่นจับบอลดิ โอเค สวย ติดบางอ่ะ ติดบางจริงว่ะ ต้องพยายาม control sprint เยอะๆอ่ะ ล่างมา ยัดได้ปะ ลุกแม่นมา ขอไปช่องนี้บ้างดิ โอ้โคตรสวยเลย โอ้โหโคตรสวยเลย ได้ยิงมาสิพอไม่เขียวก็เข้าอะไรวะ เขียวคือแบบไม่เข้าเลยเมื่อกี้ เออสวย มา ยัดได้ปะ นั่นแหละ โอ้โห first touch นี่ใช้ได้ดีเลยอะโอ้โห แล้วพื้นที่แคบแบบ ของโปรดอะบอกเลยของโปรดจริง ได้ assist คือมันต้องเล่นเป็นหน้าต่ำเว้ย ต้องยืนคู่ตัวแบบซอลอสด้วยทำให้ซอลอสเล่นง่ายขึ้นเนี่ย มาลุกแม่น เดี๋ยวขอยิงเวอร์ๆบ้างเนาะ power shot ได้ปะ ไม่เป็นไร skill เอง reverse แต่ skill แบบ เหมือนโอโคชา โอ้โห นิดเดียวอะ skill เหมือนพวกโอโคชาเลยเล่นแบบติดเท้ามากเหมือนวีนี้ด้วย มาดูนี่นะลุกแม่น ผมว่าเข้าอ่ะ เหลี่ยมเนี้ยขอเขียวพอไว้ความแรงได้ปะ perfect มากฟรีคิกสวยงามลุกมั่น บนมา จิ้มให้ลุกมั่นนะ โอโคชาก่อน มา บอล low จ่ายลุกมั่นเต็มตัว step over control sprint แล้วยิง โอเค แบบนี้แหละ คู่มือกันใช้งานเดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ยากเลย ขึ้นมา ยัดได้ปะ step over โอโคชา มา หยุดหนึ่งที reverse ไม่ออก ไม่เป็นไร แก้ตัวได้สอง 3 step over แล้วยิง โอ้โหยังเซฟอีกอะความคมมันแบบยืนหน้าผมว่าแบบไม่ค่อยได้อะ อ้าวสวยดิ โอเคฮิวดูฮิวไม่ออกไม่เป็นไร แกล้งติดวิทยาก่อน นั่นแหละมีคนหลงแล้ว นานได้จุดโทษเนี่ยต้องใช้สูตรนี้ตลอดเลยให้เขาโลกเว้ยแล้วรีบแบบสวิตช์กลับมามาขอยิงจุดโทษ โอ้ผมเสียดายตรงที่มันไม่คมเท่าคอเรอาเว้ยอันนี้แบบต้องยอมรับแล้วอะ มายิงขวาบนแล้วกัน โอเคสวย แต่วิธีการใช้งานนะ เหมือนโอโคชาเว้ยแบบมันยังไม่เหมาะกับการเป็นกองหน้าเท่าไหร่อะความคมอะ เต็มตัว เดี๋ยวต้องยัดให้อะ ไม่ได้ไปเลย step over หนีก่อนเนี่ยได้ยัดและได้ step over ด้วย ซึ่งโอ้ย boost speed สวย อยากให้ตัวนี้มี rapid pass อะส่งให้เพื่อนมันดีกว่า ใจดีบ้างเนี่ยวิธีการใช้งานจริงๆแบบเกมสวนกลับมันก็ step over พุ่งอยู่นะ เอ้ยลุกแม่นแย่งบอลคืนเฉย ใส่ฮอกสงสัยใส่ฮอกว่ะ ล่างมา บึมไป เอาบอลลง ยิง เฮ้ย เวอร์มาก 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 คือเวลาสัมผัสบอลจากลูกที่ยัดแรงๆเนี่ยทำได้ดีมาก โอเคสวย ขึ้นเกมบ้าง ยัดมาไม่สน โอ้โห ยัดยังไงแม่งก็แบบทำอะไรต่อได้อะ นั่นแหละรู้เลยขยับโก ลุกแม่นนะ จับยัดให้มันเดี๋ยวนี้เลยคู่มือการใช้งานผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเห็นจากก่อนหน้านี้ผมว่า work เลยอะ บึ้มไปกิมาโด รับได้สวยมาก โอ้โห ฝากแบบ perfect มาก แบบนี้เปิดดีกว่า ลุกมัน โอ้โห นิดเดียว มันชอบหาช่องแบบเมื่อกี้สวยมากเลยเว้ย อุ้ย ได้ปะ ได้ปะขอปิดท้ายสักลูก ขอปิดท้ายสักลูกได้ปะ บนมา สวยมากลุกมันจ่ายเพื่อน จังหวะนี้เรียบร้อย ขออนุญาต เอากิดดีไม่ติด <laughs> เออสวย ล่างมา โอเค โอเค ลุกมัน ลองโซโล่อย่างนี้ไปดิ โอ้โห นิดเดียว ไม่ได้ โอ้โห แต่ control sprint มันยังไม่สุดว่ะ มา เดี๋ยวลองเปิดแล้วโอไปอีกรอบหนึ่งนะต้อง power shot ว่ะ โอ้โห นิดเดียว เปลี่ยนสูตรบ้าง เล่นแบบนี้มันดีกว่า โอ้โห ที่ผมเงียบนี่คือโฟกัสนะเว้ย อยากได้แบบ power shot สะใจสักลูกเนี่ย มาตามคำขอแล้ว เออ สวย บนมา step over scoop ได้ปะ ไม่ติด ยัดมา 2 หยุดหนึ่งที reverse แล้วยิง นั่นแหละ ลูกที่ผมตามหาเนี่ยมาเกมท้ายเลยอะจังหวะหยุดบอลในกรอบต้องมาแล้วเว้ย ไปได้ปะอุ้ยทดสองเหรอ บนก่อน แล้วแทงล่าง โอ้ก็จะ มันตั้งใจให้ล้ำมาเนี่ย เอ้าไม่ล้ำเหรอ ลุกมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 122มาดิ ปิดท้ายลุกมั่นเลยกันเนอะสำหรับบทสรุปของ ADEMOLA LOOKMAN เนี่ยผมจะให้ Pressing อยู่ที่ 9 ครับ Shooting ผมให้ 8.5 Passing ผมให้ 8.5 Dribbling ผมให้ 9.5 แล้วก็ Physical ผมให้8ถึง8.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ Lookman เนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะมีแค่อย่างเดียวเลยคือ Dribbling คือตัวนี้ผมให้อารมณ์แบบว่าเหมือนโอโคชาแล้วกัน คือในเรื่องของส่วนสูงหรือว่า Body Type เนี่ยผมคิดว่าเวลา left stick นะ feel เดียวกับโอโคชาเป๊ะๆและในเรื่องของคู่มือการใช้งานเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้นะควรเป็นตัวที่แบบเป็นพวกหน้าต่ำมารอรับบอลแล้วก็รอเล่นในกรอบ จริงๆผมมองว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายและโอกาสเล่นเข้ามือสูงเหมือนกัน มาเริ่มกันที่ในเรื่องของ pressing นะ pressing ตัวนี้ผมคิดว่ามันดีตรงต้นแล้วก็แผ่วไป ซึ่งตรงนี้เวลาเล่นเกมสวนกลับผมคิดว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่า แต่ถ้ามีจังหวะได้ step over อย่างเงี้ยถามว่ามัน boost speed ดีไหมผมคิดว่ามันก็ทำได้ระดับหนึ่ง ส่วนในเรื่องของ shooting เนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะ shooting 92 ผมผิดหวังมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยยิงติดเขียวอะไรมันก็ดูเหมือนจะแรงนะแต่ก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของ passing เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ average แบบ passing เลยเป็นตัวที่ส่งไม่ค่อยพลาดแต่ก็ไม่มีลูกเวอร์ๆครับส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยอันนี้ผมย้ำอีกรอบนะ dribbling คือแบบเป็นพระเอกจริงๆ เป็นตัวที่ left stick ในกรอบรอเล่นในกรอบได้ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของ physical เนี่ยอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะผิดหวังเล็กน้อยแล้วกันไม่ได้ผิดหวังมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมี strength ประมาณ 82 ซึ่งก็ไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมเลยเน้นย้ำให้แบบตัวเนี้ยควรจะใส่ Hawk มากกว่า แล้วก็จังหวะ 50-50 ปั๊มบอลเนี่ยไม่ค่อยจะมีถ้าเทียบกับพวกคอเรอาส่วนในเรื่องของ control sprint เนี่ยถามว่ามันช่วยให้ชิงเหลี่ยมดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นแต่ไม่มาก ผมรู้สึกว่า control sprint เนี่ยยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ และสุดท้ายเนี่ยผมลืมพูดถึง power shot plus ของตัวลุกมันเลย ผมคิดว่า work มากๆ ในจังหวะที่แบบสลัดหนีฝั่งตรงข้ามไปแล้ว และมีพื้นที่ได้ส่องไกลอ่ะผมแนะนำนะพยายาม power shot บ่อยๆ ตัวนี้ทำได้ดีเลย แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมจะเอา ADEMOLA LOOKMAN ตัว RTTF ในราคา150,000เนี่ยมาเปรียบเทียบกับอังเกลคอเรอาตัว Flashback ในราคา 100,000นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคอเรอาเนี่ยมีความเก่งกว่า และก็ speed เนี่ยดีกว่าความคมก็ดีกว่า ส่วนลุกแมนเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันติดอยู่อย่างหนึ่งด้วย เป็นตัวที่ต้องเล่นหน้าคู่เท่านั้นเนี่ยเล่นหน้าเดี่ยวไม่ค่อยเกิดซึ่งคอเรอาเนี่ยเล่นหน้าเดี่ยวได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้ประมาณ 4 เต็ม 10 แล้วกัน คือตัวนี้ผมว่าติดลิงยากด้วย แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมก็จะเอา ADEMOLA LOOKMAN ตัว RTTF เนี่ยมาเปรียบเทียบกับอังเกลคอเรอาตัว Flashback อีกรอบหนึ่งสำหรับอังเกลคอเรอานะตัวนี้ skill move 5ดาวแต่ weak foot 4ดาวซึ่งน้อยกว่าตัวลุกแมนแต่ผมคิดว่า weak foot 4ของคอเรอาเนี่ยแทบไม่ต่างกับ weak foot 5เลย ส่วนในเรื่องของ Rapid Plus เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ทำให้คอเรอาสามารถเล่นปีกได้ดีกว่าลุกแมนด้วย เพราะฉะนั้นยังไงในเรื่องของ tier list เนี่ยผมให้ US ได้สบายๆครับส่วน ADEMOLA LOOKMAN เนี่ยตัวนี้ skill move 5ดาว weak foot 5ดาวแต่ความรู้สึกผมนะมันก็ดูเป็น 5-5 จริงๆอะแต่ในเรื่องของ stat ความสมส่วนอะไรพวกนี้มันยังดูไม่สุดสักทาง และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะผิดหวังในตัวลุกแมนนะตัวนี้ได้แชมป์ยูโรป้าซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะมาก แต่การ์ดที่ได้เนี่ยกลับไม่ได้โหดเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยผมให้แค่ A บวกแบบบนๆก็ได้ ถ้าคิดในแง่ดีเนี่ยตัวนี้ก็คือการ์ดที่แบบถามว่า meta ไหมมันก็ meta แต่แบบมีความไม่ meta อยู่ในตัวด้วย ส่วนในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยอันนี้ผมให้ความสำคัญนะอาจจะไม่นานมากนี่มันช่วง TS ซึ่งการ์ดเนี้ยผมคิดว่ายังอ่อนไปด้วยซ้ำและในราคาเนี้ยผมคิดว่ามันหาตัวล้มคอเรอายากจริงๆอ่ะซึ่งลุกแมนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเล่นเป็นรายชั่วโมงเลยนะหากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยนะและสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างลง FUT Champ หรือว่าเหนื่อยกับการลง FUT Champ เนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยก็มีทีมงานพร้อมให้บริการครับบ๊ายบาย